สวัสดีครับ อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมได้ที่เซิร์ฟเวอร์ Lost Luxury นะครับผม เซิร์ฟเวอร์ดีๆที่มีให้กันนะครับ เจอผมได้ที่นี่นะครับทุกเมื่อนะครับผม สนับสนุนเซิร์ฟเวอร์โดย Next Step Reborn ครับ จำหน่ายสินค้า ไอ ที ในราคาที่ถูกครับ มีทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับผม ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
เอ้ามาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเค วันนี้ก็ จะมาสอนลง FiveM สำหรับ Windows สิบเอ็ด นะ อันนี้ก็เป็นโน้ตบุ๊กของน้องผมเองนะครับ ซึ่งผม ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ Windows สิบเอ็ด แล้วก็นี่ก็เป็นครั้งแรกในการสอนแล้วก็สอนสดเลยนะผม อ่ะ ก็เข้าไป เขียนว่า FiveM นะครับผม ก็เลือก FiveM dot net นี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ดาวน์โหลด Client ตรงนี้ครับผม แล้วก็กด เอ่อ อ่ะ ดูกันชัดๆกด Sure I'm agree นะครับ อ่า แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือน Windows สิบ เลย ก่อนที่เราจะ โหลดเนี่ย เราจะต้องมี เอ่อ เขาเรียกว่าเกมนะครับผม อ่า เกม อ่า นี่ อันเนี้ยเกมครับ คือผมมีละ ผมมี จี ที เอ V แล้วนะครับผม ใครเนี่ยที่ไม่มีก็ไปหายืม ไอ ดี คนอื่นนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาโหลด แล้วก็ทำตามนะครับผม อ่ะ อ่า ของ Epic ที่มาแจกฟรีก็คือของแท้นะครับผม อ่า อย่าเข้าใจผิดนะ มันเล่นได้นะครับผม ของที่ Epic แจก แจกฟรีนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้เลยว่า เปอร์เซ็นต์ local app data เปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า แล้วเราก็จะเข้าไปสร้างโฟลเดอร์ เพื่อจะทำให้มันสามารถกด อ่า open file location นะครับ ก็พิมพ์ เปอร์เซ็นต์ local app data เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วกดเข้าไปเลย นะครับผม อ่า จากนั้นเราก็จะ เจออะไรพวกนี้นะครับ อ่า ถูกต้องละ ทีนี้เราก็คลิกขวานะครับผม แล้วก็ไปที่ new ตรงนี้นะครับ new ตรงนี้ ไปที่โฟลเดอร์ครับ เขียนคำว่า FiveM นะครับผม F I V E แล้วก็ M นะครับ อ่า โอเค นะครับผม อ่ะ อันนี้ อันนี้เป็นการลงครั้งแรกของผมเลยนะผม อ่า จากนั้นเราก็ไปเอาไอ้ไฟล์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้เอามาใส่ในโฟลเดอร์นี้เลยนะครับผม มันก็จะได้สร้างในโฟลเดอร์นี้นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอ ดูก่อนว่าไฟล์ของผมมันอยู่ไหน อ่า อยู่ในตัวนี้นะครับ อ่า เราก็ลากมาใส่ใน อ่า ตรงนี้เลยนะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวลงกันให้ดูสดๆนะครับ อ่ะ กดเปิดเข้าไปปุ๊บ อ่า มันก็จะถามว่า ยังไง us ก็กด run ไปนะครับผม อ่า มันก็จะสร้างไฟล์ citizen ตัวใหม่ อ่า แล้วก็ทำการโหลดนะครับ อ่า จังหวะเนี้ย พอมันโหลดเสร็จแน่นอนนะครับ คนที่เพิ่งซื้อคอมใหม่แล้วก็ ยังไม่เคย เอ่อ ลง FiveM เนี่ย มันจะถาม มันจะขึ้นหน้าให้เลือก เอ่อ โฟลเดอร์นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผม อ่า มาละ อ่า นี่ครับ เนี่ย หัวข้อในการ หัวข้อคือโจทย์ โจทย์ที่มันบอกเนี่ย ก็คือ select the folder contain ก็คือเลือกโฟลเดอร์ที่มี จี ที เอ V นะครับผม อ่ะ เราก็ต้องไปดูก่อนว่าโฟลเดอร์ จี ที เอ V ของเราอ่ะอยู่ไหนนะครับผม อ่ะสำหรับผมเนี่ยโหลดมาจาก Rockstar กดตรง settings ตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดที่ จี ที เอ V แล้วก็เนี่ยครับ view installation folder เปิดดูโฟลเดอร์ที่เราได้โหลดไว้นะครับ ผมเลยแนะนำว่าซื้อใน Rockstar เนี่ยมันจบนะครับ แล้วมันง่ายมาก Option มันโอเคนะครับ มากกว่า Steam นะครับ ซึ่งมัน Advanced ก็จริงนะครับ แต่ว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยมันอาจจะลำบาก อ่ะ โอเค ผมก็รู้ละว่า จี ที เอ V มันอยู่ตรงนี้นะผม This พี ซี Data ได้ดี แล้วก็ จี ที เอ V แล้วก็ จี ที เอ V อีกรอบหนึ่งอ่ะ แล้วก็เลือกตามเลยนะผม อ่ะ โอเค อ่ะ จี ที เอ V แล้วก็คลิกตรงโฟลเดอร์นะ ไม่ต้องคลิกเข้าไปข้างในนะครับ คลิกตรงโฟลเดอร์ แล้วกด select folder ครับ อ่า แค่นี้ครับ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาให้อัปเดตนะครับผม อ่า มาละ FiveM needs to update the local นะครับผม อ่า ทำไมมันบอกว่า starting background อะไรเนี่ย ทำไมมันขึ้นหลายรอบจังเลย ผมไม่เข้าใจเหมือนกันครับ อ่า โอเค เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง อ่า มาละ อ่า เข้าได้แล้วครับ ง่ายๆ จบนะครับผม ทำไมตรงนี้มันขึ้นมาบ่อยนะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้ อ่า โอเค เนี่ย พอเข้าครั้งแรกปุ๊บใช่ไหม มันจะให้เราใส่บัญชีที่เราได้ทำการซื้อ จี ที เอ V หรือว่าลิงก์ไว้แล้วนะครับผม ก็ผมก็ใส่แล้วก็แค่นั้นครับ มันก็จบละ อ่า เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับผม ต้องเป็นบัญชีที่เคยเข้า จี ที เอ V มาก่อนนะครับ ถึงจะไม่ขึ้น Error ตรงนี้นะผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมไม่มั่นใจในรหัสผม ใช่รหัสนี้หรือเปล่า <laughs> นะครับ อ่า ก็คือไอ้บัญชีตรงนี้ก็คือบัญชีที่เราเอาเอาไว้เข้าใน จี ที เอ V นะครับผม อ่ะ โอเค สงสัยไม่ใช่รหัสนี้นะครับ แต่ว่าผมพิมพ์พิมพ์ผิดป่ะ น่าจะรหัสนี้แหละ อ๋อ ใช่ครับ ผมพิมพ์ผิดเองนะครับผม <laughs> ตลกอีกแล้ว ตลกหกฉากนะครับผม อ่ะ พิมพ์ผิดอีกแล้ว ขออภัยนะครับผม อ่ะ มา เดี๋ยวพิมพ์กันใหม่ เออ รหัสนี้นี่เองนะครับผม อ่ะ ผมขออภัยนะครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นมา แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อ่ะ เราเลือก Public Network นะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหาเวลาเราโหลดเข้าเซิร์ฟนะครับ บางทีมันอาจจะขึ้น Error ห้าหก เพราะเนื่องจากว่า Firewall เราบล็อกไว้นะครับผม อ่า โอเค มันก็จะ ตรงนี้มันก็จะขึ้น Rockstar Game Launcher นะครับ อ่า แปลว่าถูกต้องละ อ่า แล้วก็มาแล้วนะครับผม อ่ะผมก็จะดูก่อน ว่า เอ เอ็ม ดี มันจะมีปัญหาไหมนะครับ เพราะว่า หลายๆเครื่องเนี่ย เอ เอ็ม ดี มันจะมีปัญหานะครับ แต่นี้ผมไม่เคยลองแล้วกัน นะครับ ตรงนี้ลอยแล้ววะ อ๋อ เป็นที่เกมนะครับ <laughs> ตกใจแล้วเป็นที่จอคอมผม อ่ะ มันก็จะถามละ อ่ะ โอเคมาละ ทีนี้เนี่ยมันจะเด้งให้เราลิงก์นะครับกับ Discord อ่า นี่ผมขอไม่ลิงก์นะ อันนี้เป็นบัญชีของน้องผมนะครับ Discord ตรงนี้ อ่ะ พอเรา ออกเกมเสร็จละ อ่ะ คลิกขวาที่ FiveM ตรงนี้นะครับ ไปที่ More Option ครับผม ตรงนี้ Show More Option ตรงนี้นะครับ จากนั้นครับ ไปที่ Send to แล้วก็ไปที่ Desktop นะครับ อ่ะ ก็จะอยู่บนหน้า Desktop ของเราละ อ่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ สำหรับการลง FiveM สำหรับ Windows สิบเอ็ด นะครับผม ก็เป็นอะไรที่ง่าย ก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ทุกคนก็ลงได้นะครับ ก็ก็ไม่ได้แตกต่าง แค่มีบาง option เนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผม โอเค แล้วก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ